สวัสดีค่ะ แม่มาสมาแล้วค่ะ มื้อนี้แม่มาสสิพามาคั้นส้มผัก คั้นส้มผักกะหล่ำปลีกับใบหอมนี่ ใบหอมนี่มีตั้งแต่ใบเด้อค่ะ แม่มาสตัดเอาแต่ใบมัน กกมันยังอยู่แปลงอยู่ในกระบะอยู่เด้อค่ะ อยู่ในแปลงอยู่ในกระบะอยู่ ตัดเอามาตั้งแต่ใบ กินใบมัน มันเป็นหอมบัวเลย กินใบนั่นแหละค่ะ นั่นล่ะ ก็เลยตัดเอาแต่ใบมันมา นี่ กับกะหล่ำปลีสามหัว นี่ ก็เลยว่าสิมาคั้นถนอมอาหารแบบบ้านๆ บ้านเฮา แบบบ้านๆ บ้านเฮา สูตรอีแม่พาเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ นี่ เฮามาเฮ็ดกันเลย แม่มาสสิใส่เกลือ หนึ่ง สอง สาม ใส่เกลือจัก 3 ช้อน ใส่น้ำตาลทรายจักช้อนหนึ่ง มันหันบ่เต็ม พอ มาคั้นใส่นำกันเลยล่ะ คั้นเลย คั้นจนว่าให้มันนุ่มพุ้นละ นี่ กะหล่ำปลีกับใบหอมแม่มาสบ่แช่ บ่หยังกะล่ะ บ่ไปตากแดดเด้อมื้อนี้เด้อ คั้นแบบสดๆ เลย สดๆ เลย บ่ต้องไปตากแดด หรือว่าบ่แช่น้ำ บ่แช่น้ำเกลือเด้อ สูตรบ้านๆ สูตรอีแม่พาเฮ็ด ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลย นี่ คั้นเลย คั้นจนว่าให้มันนุ่มพุ้นละ คั้นไป วิธีถนอมอาหารแบบโบราณโบราณ ตั้งแต่พ่อแต่แม่ แต่ปู่แต่ปู่ เพิ่นก็คิดค้น มีผักหลายๆ แล้วเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดจั่งใดจั่งค่อยสิได้กินโดนว่าซั่นว่า เพิ่นก็ส่างคิดได้เนาะ คิดได้ว่าต้องเอามาคั้นส้ม เพราะว่าส่วนผสมมีอิหยัง ว่าฮู้จักใส่เกลือว่าติว่า สมัยแต่ก่อนก็ สูตรอีแม่แท้ๆ ก็บ่ใส่น้ำตาลดอก มาพลิกแพลงใส่น้ำตาลนี่ล่ะ ให้มันกลมกล่อมว่าซั่นว่า สมัยใหม่ขึ้นมาอีกเด้อบัด <laughs> สูตรอีแม่แท้ๆ ก็ใส่แต่เกลือกับน้ำข้าวหม่า มื้อนี้แม่มาสก็สิใส่น้ำข้าวหม่านั่นล่ะ นึ่งข้าวแล้วก็ต้มน้ำข้าวหม่าไว้ นี่ ปรุงน้ำข้าวหม่าไว้อยู่ ใส่น้ำข้าวหม่านั่นล่ะ คั้นเลย คั้นให้มันเข้าเกลือ คั้นให้มันเข้าเกลือดีๆ มันก็จั่งค่อยสิส้มแซ่บ คั้นเข้าเกลือบ่ดีบ่ได้ก็ มันก็สิเน่าสิเปื่อยซั่นตั๊ว อีแม่ว่า ต้องคั้นให้มันเข้าน้ำเกลือดีๆ เข้าเกลือดีๆ เรียกว่านุ่มพู้นแหล้ว นี่ ทรงสินุ่ม ทรงสิได้แล้วเด้อบาดนี้ นี่ แม่มาสก็สิเอาน้ำข้าวหม่าใส่แล้วเด้อบาดนี้ นี่ น้ำข้าวหม่า น้ำข้าวหม่าข้าวเหนียวล่ะ กวนเอาตะกอนมันก่อน น้ำข้าวหม่าตั้งไว้โดน มันก็สิตกตะกอนเด้ นี่ แบบนี้เลย แล้วก็สิคั้นให้มันเข้ากันกับน้ำข้าวหม่าอีกก่อน คั้นแบบนี้เลย จำเอาตั้งแต่ก่อนอีแม่พาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ สูตรดั้งเดิมตั้งแต่ก่อน จั่งซี้เลย แบบนี้เลย คั้นให้มันเข้ากันกับน้ำข้าวหม่าดีๆ ซิมเบิ่งก่อน มันจางบ่ ตักน้ำตาล มันหั้นมีน้ำตาล ซิมหม่องใหม่ ซิมก่อน พอดีเลย เอ๊ะ พอดีหรือจางอะ เดี๋ยว แม่มาสแถมจักเคิ่งช้อนก่อนเด้อ ห่าเทื่อ มันเป็นกะหล่ำปลี ห่าเทื่อมันสิซึมเข้าไปแล้วมันก็สิจางเข้าไปอีก กะว่าน่ะนะ คิดว่าน่ะนะ แล้วแต่ความแซ่บความนัวของแต่ละคน ใส่มากใส่น้อยเด้อ เกลือ ผู้ใดมักผงชูรสก็เอาผงชูรสมาเหยาะใส่จักหน่อยเด้อ แม่มาสบ่ค่อยมักผงชูรสปานใด เพราะว่าใส่น้ำตาลแล้ว มันกลมกล่อมน้ำตาลแล้ว ได้แล้วบาดนี้ ได้แล้ว บาดนี้ก็ใส่กระปุกบาดนี้ ใส่กระปุกเลยบาดนี้ กระปุกนี่ก็ สมัยใหม่ก็ต้องลวก ลวกน้ำร้อนมาแล้วเด้อนี่ นี่ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็ล้างน้ำสะอาดแล้ว เพิ่นก็แล้วเลยล่ะ เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่ก็ต้องลวกน้ำร้อน เชื้อโรคมันเยอะ เชื้อโรคมันเยอะ จุลินทรีย์มันเยอะ นี่ ยัดใส่เลย ใส่กระปุกเลย แบบนี้เลย ยัดใส่กระปุกดีๆ เลยบัดนี้ แบบนี้เลย เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่จั่งซี้ล่ะ แบบนี้ละ แบบนี้ละ นี่ ยัดลงแน่นๆ ยัดลงแน่นๆ เลย เทน้ำลงไปเลย น้ำเกลือที่เฮาคั้น เรียบร้อย เห็นบ่ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ปิดฝา ปิดฝาไว้เลย มีฝา ปิดฝา นี่ปิดไว้ บัดนี้แม่มาสก็สิไปตั้งไว้ในครัว บ่ต้องให้ถืกแดด แม่มาสบ่ชอบให้มันถืกแดด ให้มันส้มธรรมชาติ นี่ เพราะว่าเฮาใส่น้ำเข้ามาแล้ว เดี๋ยวก็สิส้มอำลำแล้ว มื้อแลงก็กินได้แล้วเนี่ย มื้อแลงก็สิกินได้ พออำลำมันๆ แล้วเนี่ย เพราะว่ามื้อแลงสิมีลาบปลาดุก สิกินกับลาบปลาดุก กับพ่อใหญ่ นี่ พี่น้องป้องปายก็อยากได้ก็มาแบ่งมาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่เฮ็ดแบบนี้เด้อ นี่ นี่ แม่มาสบ่มักส้มแฮง แม่มาสก็สิเอาไปตั้งไว้ในครัว มื้อแลงก็สิจกมากินกับป่นอยู่ นี่ พอส้มๆ มันๆ อำลำเนี่ย มื้อเช้าก็สิส้มพอดี เนี่ย แม่มาสสิตั้งไว้ข้างนอกในครัวนี่จัก 2 มื้อ ต่อจากนั้นมื้อที่ 3 ไปแล้วแม่มาสก็สิเอาไปน็อกไว้ในตู้เย็นเลย เพราะว่าแม่มาสบ่ชอบส้มแฮงเด้อ ผู้ใดมักส้มแฮงๆ ก็ตั้งไว้ข้างนอกจัก 3 มื้อก็ได้ 3 มื้อ ต่อจากนั้นก็เอาไปน็อกไว้ในตู้เย็น เพราะว่าอากาศมันร้อน แดดเปรี้ยงๆ เลยเดี๋ยวนี้ แดดเปรี้ยงๆ เลย มันส้มแฮง นี่ กินส้มหลายก็บ่ดี มันก็สิเฮ็ดให้จุกท้อง เจ็บท้อง เจ็บไส้ กินใดก็ให้มันมีความพอดี ซุมื้อนี้ กินหลายเกินมันก็บ่ดีต่อท้องต่อไส้ ต้องระมัดระวัง เชื้อโรคมันหลาย เชื้อโรคมันเยอะ นี่ละ นี่ คั้นส้มสูตรแม่บ้าน สูตรบ้านๆ สูตรบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ สูตรตาพ่อและแม่ สูตรที่แม่พาเฮ็ดนี่ เพียงแต่ว่าแม่มาสมาเติมน้ำตาลไปช้อนหนึ่ง เพราะว่าส้มผักมันก็หลายเติบเด้ กะหล่ำปลีตั้งสามหัวสี่หัวพุ้น กระปุกบักใหญ่ก็จนว่าเต็ม ใส่ใบหอมนำ มันจะได้หอมตั๊ว คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย สู่ผู้สู่คนเอ้ย ก่อนจากกันก็ให้พี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแฮง บ่เจ็บบ่จน ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีค่ะ